นิทานบำเพ็ญบุญหนึ่งร้อยเรื่อง เรื่องที่ห้าสิบสาม พระจันทาภะ รูปรัศมีแสงจันทร์ตรงสะดือ ผลแห่งการบูชาด้วยไม้จันทร์ เป็นสหายกับพ่อค้า นำไม้จันแดงมาทำเป็นรูปดวงจันทร์ ถวายบูชาในพระสถูปของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ครั้งอดีตกาล สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะ พ่อค้าชาวกรุงพาราณสี ทราบข่าวว่าที่ชนบทนอกเมืองห่างออกไปนั้น มีไม้จันแดงอยู่จำนวนมาก และเขาเคยมีสหายอยู่แถบนั้นด้วย จึงตัดสินใจนำเกวียนบรรทุกผ้า และเครื่องประดับต่างๆไปขายในชนบทนั้น เขาคิดว่าหากขายของในเกวียนหมด ก็จะซื้อไม้จันแดงกลับเข้ามาขายในพระนครพาราณสี เขาเดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ถามผู้คนละแวกนั้น จนพบบ้านของผู้เป็นสหาย และได้รับการต้อนรับจากคนในเรือนเป็นอย่างดี เขาพูดคุยกันถึงไม้จันแดง สหายบอกว่าเคยเจออยู่ตามเชิงเขา เป็นต้นไม้มีกิ่งก้านสีแดงจำนวนมาก พ่อค้าจึงบอกว่าจะขอพักอาศัย จนกว่าสินค้าที่บรรทุกมาจะขายหมด และขอให้สหายพาไปดูไม้สีแดงดังกล่าว สามสี่ วันต่อมา เขาขายสินค้าหมดแล้ว สหายได้พาเขาไปยังเชิงเขาที่มีต้นจันแดงขึ้นปกคลุมอยู่ทั่ว ทั้งสองจึงช่วยกันตัดต้นจันเป็นท่อนเล็กท่อนใหญ่ ใส่หมู่เกวียน เพื่อบรรทุกกลับไปขายยังกรุงพาราณสี ก่อนจะลากลับ เขาได้บอกหนทางที่ตั้งเรือนในกรุงพาราณสีแก่สหาย ขอให้เขาตัดและขนไม้จันแดงไปขายให้เขา โดยเขาจะเป็นผู้รับซื้อไม้จันแดงจากสหายเอง แต่นั้นมาทั้งสองจึงเป็นคู่ที่ค้าขายไม้จันแดงให้แก่กัน ด้วยความซื่อสัตย์ตลอดมา กระทั่งพระพุทธเจ้ากัสสปะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พุทธบริษัทมีศรัทธาร่วมกัน สร้างพระสถูป บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้ว พ่อค้าชาวกรุงพาราณสี คิดบูชาพระสถูปด้วยไม้จันแดง จึงชักชวนสหายชนบทไปบูชาพระสถูปด้วยกัน พ่อค้าได้บูชาด้วยการบดไม้จันทร์เป็นผงจันทร์ ส่วนสหายชนบทนั้นบูชาด้วยการนำไม้จันทร์มาสร้างเป็นรูปพระจันทร์เต็มดวง แล้วประดิษฐานไว้ภายในพระสถูปเจดีย์ ทั้งสองคนสิ้นอายุขัยแล้วไปเกิดในสวรรค์ ชาติสุดท้ายมีลักษณะพิเศษคือมีรูปดวงจันทร์เปล่งแสงขาวนวลออกจากบริเวณสะดือ พวกญาตินำตระเวนอวดความอัศจรรย์แลกเงิน ในสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรา อดีตสหายชนบทนั้นมาเกิดในสกุลพราหมณ์มหาศาลในกรุงราชคฤห์ ส่วนอดีตสหายพ่อค้าท่านไม่ได้กล่าวถึง มารดาคลอดทารกแล้วพบว่าบริเวณสะดือทารกมีแสงขาวนวลปรากฏเป็นรัศมีดวงจันทร์เปล่งแสงออกมา พวกญาติจึงตั้งชื่อทารกว่าจันทาภะแปลว่ารัศมีแสงจันทร์ อันเป็นผลที่เกิดจากอดีตชาติที่นำไม้จันทร์มาสร้างรูปพระจันทร์เพ็ญบูชาไว้ในพระสถูปเจดีย์ เมื่อเด็กน้อยเจริญวัยขึ้น พราหมณ์ผู้ซึ่งเป็นญาติคนหนึ่งคิดว่าการที่จันทาภะมีลักษณะพิเศษที่สะดือเป็นสิ่งดี แปลกตา ใครๆเห็นแล้วต้องคิดว่าอัศจรรย์มาก ไม่เคยเห็น ถ้าเราโฆษณาให้คนเชื่อในความวิเศษเสียหน่อย คนก็จะเชื่อ และพอเชื่อแล้ว เงินทองก็จะหลั่งไหลมาหาพวกเรา เหล่าพราหมณ์ผู้เป็นญาติคบคิดวางแผนหาเงินกันแล้ว จึงชักชวนเด็กชายจันทาภะไปกับพวกเขา ให้เด็กนั่งอยู่บนยานเล็กๆ ร้องเป่าประกาศชวนเชื่อไปว่า พี่น้องทั้งหลายมาดูนี่เถิด เด็กคนนี้มีลักษณะของผู้มีบุญมาก ที่สะดือของเขามีแสงสว่างเหมือนรัศมีดวงจันทร์ หากคนใดได้รูปคำบนตัวของเขาแล้ว คนนั้นจะบังเกิดลาภ ยศ ร่ำรวย และสมปรารถนาที่ท่านต้องการ แต่ว่าพวกท่านต้องจ่ายเงินก่อนจะลูบตัวเขา ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการสมบัติอะไร ถ้าสิ่งที่ไม่ค่อยวิเศษมาก ก็จ่ายแค่หนึ่งพันกหาปณะ แรกๆ พราหมณ์พาเด็กชายตระเวนไปในกรุงราชคฤห์และเมืองใกล้เคียง ได้เงินมามากมายเป็นกอบเป็นกำทีเดียว เมื่อเด็กโตเป็นหนุ่ม รัศมีนั้นก็ยังปรากฏอยู่ พวกพราหมณ์จึงพาเขาไปหาเงินนอกเขตกรุงราชคฤห์ไกลมากกว่าเดิม เข้าไปในวัดพระเชตวันแล้ว รัศมีแสงจันทร์หาย แคลงใจ ขอบวชเพื่อจะเรียนมนต์เรียกรัศมีจันทร์กลับมา ครั้นพวกเขามาถึงกรุงสาวัตถี เห็นชาวเมืองถือดอกไม้ ผ้า และเภสัชเป็นต้น ออกจากประตูพระนครอยู่เป็นกลุ่มๆ ท่านว่าในกรุงสาวัตถีมีอริยสาวกอยู่ห้าโกฏ พวกพราหมณ์สงสัยจึงถามคนที่เดินอยู่ว่า พวกท่านกำลังจะไปไหนกัน ตอบว่าพวกเราจะไปเข้าเฝ้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า พวกพราหมณ์รีบกล่าวชวนคนเหล่านั้นว่า พวกท่านมาทางนี้ดีกว่า โลกนี้ไม่มีใครมีอานุภาพเท่ากับจันทาภะพราหมณ์ของพวกเราหรอก เพียงแค่พวกท่าน แต่ตัวของเขาก็จะได้สิ่งที่น่าปรารถนาแล้ว ชาวประชาเหล่านั้นตอบว่า อานุภาพของจันทาภะพราหมณ์จะมีเท่าไรกันเชียว พระศาสดาของพวกเรามีอานุภาพมากยิ่งกว่าอีก แล้วไม่สนใจพวกพราหมณ์อีกเลย พากันเดินมุ่งหน้าไปยังพระเชตวันวิหาร พวกพราหมณ์เห็นดังนั้นจึงกล่าวว่า เอาล่ะ พวกเราจะลองตามไปที่วิหารนั้นดู จะได้รู้กันว่าใครมีอานุภาพมากกว่าใคร เมื่อพวกเขาเข้าไปภายในวัด ก็เห็นประชาชนจำนวนมาก นั่งสงบอยู่ภายใน จึงพาจันทาพระเข้าไปนั่งใกล้พระพุทธเจ้าให้มากที่สุด พระพุทธเจ้าทรงใช้พุทธานุภาพ กลบแสงรัศมีที่สะดือของเขาให้หายไป เมื่อเหล่าพราหมณ์ไม่เห็นแสงจากสะดือ ก็ตกใจ รีบพาเขาออกไปข้างนอก ตรวจดูก็เห็นแสงมีอยู่อย่างเดิม คิดว่าถ้ามหาชนได้ชมแสงรัศมีของหลานเราสักครั้ง พวกเขาจะเปลี่ยนใจมาชอบหลานของพวกเรา จึงพากลับเข้าไปนั่งอีกครั้ง แสงรัศมีก็หายไปอีก เป็นเช่นนั้นอยู่สามครั้ง ครั้นกลับออกมาหน้าวัดแล้ว จันทาภะคิดว่า พระศาสดานั่นคงจะรู้มนต์ร่ายแล้วทำให้รัศมีของเราหายไปได้ เราควรจะไปสอบถามให้หายสงสัย เขาจึงขออนุญาตพวกพราหมณ์กลับเข้าไปในพระวิหารอีกครั้ง โดยลำพัง ให้พวกพราหมณ์รออยู่ที่ซุ้มประตูก่อน จันทาภะเข้าไปร่วมนั่งฟังธรรมจนจบแล้ว รอให้คนออกไปจนหมด ก็ได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด เขาทูลถามพระศาสดาว่า เดิมทีตัวข้าพระองค์มีแสงรัศมีออกจากสะดือ พอเข้ามาอยู่ใกล้พระองค์ แสงรัศมีกลับหายไป พระองค์ทรงรู้วิธีร่ายมนต์ให้รัศมีของข้าพระองค์หายไปด้วยหรือ ตรัสตอบว่า ใช่แล้ว เรารู้วิธี จันทาภะอยากรู้มนต์ที่สามารถเรียกแสงกลับมาได้ จึงทูลว่า ขอพระองค์ทรงสอนให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราจะไม่สอนให้แก่ผู้ที่ไม่บวช แต่ถ้าท่านบวช เราก็จะสอนให้ จันทาภะทูลว่า ข้าพระองค์ต้องการจะบวช แต่ขออนุญาตออกไปบอกพวกญาติญาติที่รออยู่หน้าวัดก่อน แล้วออกไปบอกแก่พวกพราหมณ์ว่า ผมจะบวช แล้วอยู่เรียนมนต์ ทำให้รัศมีหายไปก็ได้ เรียกรัศมีกลับมาก็ได้ ผมจะได้เป็นผู้ยอดเยี่ยมที่สุดในชมพูทวีป พวกท่านจงไปหาที่พัก รอผมก่อนนะ ผมบวชแล้ว ขอให้พวกท่านมาหาผมวันละครั้ง ผมจะเล่าความคืบหน้าของการเรียนให้ฟัง พวกพราหมณ์ตอบตกลงให้เขาบวช บวชได้สามวัน บรรลุพระอรหันต์ เป็นพราหมณ์ ลอยบุญลอยบาปได้ แท้จริง บอกให้พวกญาติกลับไปราชคฤห์ พระพุทธเจ้าตรัสสอนความเป็นปฏิกูลของอาการสามสิบสอง กายคตาสติปฏิกูลสามสิบสองอาการ เช่น ผม ขน เล็บ ให้เขาปรงผม และหนวด ห่มผ้ากาสายะ บวชแล้วท่านไม่ได้ระบุถึงวิธีบวชไว้ว่า บวชโดยพระองค์เอง หรือบวชโดยภิกษุสงฆ์ ให้มนสิการกรรมฐานไป วันที่สอง พวกพราหมณ์มาถามความคืบหน้า พระจันทาภะตอบว่า ดี เรากำลังเรียนอยู่ วันที่สาม พระจันทาภะบรรลุธรรมตามลำดับ เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งแล้ว พวกพราหมณ์มาหา ถามถึงการเรียน ท่านตอบว่า ขอให้พวกท่านกลับไปบ้านของพวกท่านเถิด อาตมาจะไม่กลับไปเป็นอย่างเดิมอีกแล้ว พวกท่านทั้งหลายจงเดินทางกลับอย่างปลอดภัย และฝากบอกบิดามารดาของอาตมาด้วยว่า วันข้างหน้าอาตมาจะกลับไปเยี่ยม พวกพราหมณ์ได้ฟังคำพูดแล้ว คิดไม่ถึงว่าจันทาภะจะเปลี่ยนใจง่ายๆ พากันเสียใจ เดินทางกลับไปกรุงราชคฤห์ ภิกษุทั้งหลายได้ทราบบทสนทนาของพระจันทาภะเถระแล้ว เข้าเฝ้ากราบทูลแด่พระศาสดา พระจันทาภะพูดอวดอ้างว่าบรรลุพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จันทาภะบุตรของเราสิ้นอาสวะแล้ว ท่านพูดคำจริง แล้วตรัสพระคาถาว่า เราเรียกผู้บริสุทธิ์ ผ่องใส ไม่ขุ่นมัว เหมือนดวงจันทร์อันปราศจากมลทิน ผู้มีความเพลิดเพลินในภพสิ้นแล้วว่า เป็นพราหมณ์ คติธรรมสำคัญของเรื่อง บุญเก่าทำให้เกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ บรรพชาทำให้เป็นบุคคลมหัศจรรย์ รวบรวมจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา